แนน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกลับมากันต่อใน Bully Scholarship Edition part ที่ 4 กันแล้วนะหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราไปเรียนกันมา ไปเรียนและไปเกรียนในเวลาเดียวกัน ในโรงเรียนนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วตอนนี้ เวลา5 โมงเย็นตอนนี้ผมได้นี่ทางลัดใหม่นะนี่สามารถปีนขึ้นได้นี่มันเข้าแน่ปีนนะปีนได้นะ แล้วเดี๋ยว จะมี quest เนี่ยเป็น quest อยู่ตรงเนี้ยนะฮะเป็นรูปดาวเนี่ยตรงเนี้ยนะ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ชมนะบางครั้งบางตอนเนี่ยไมค์ผมก็ช็อตนะซึ่งยังหาสาเหตุไม่ได้นะแต่อยากเล่นเกมนะไปดีกว่าอย่าเสียเวลา start save Aggie save Aggie Aggie คือใคร จิมมี่ก็เดินมาแบบ <sighs> ดมกลิ่นมึงเป็นหมาหรือไง
You're the new kid, huh?
นายเป็นเด็กใหม่เห รอ
Everyone's talking about you.
ทุกๆคนพูดถึงนายนะ
Oh, are they? And what are they saying? Nothing.
ว่าไงอะไรอ้วนซิปไม่รูด <laughs>
Sociopath Gary. Socio what? Sociopath. It means...
ทำไมปล่อยซกมกอย่างนั้นนะ
Never mind.
จิมมี่
Forget I said anything.
ดึงซิปให้มันหน่อยสิ
I need you to help me. Wait,
ฉันต้องการ ความช่วยเหลือจากนาย
you need me to help you?
ทำไมนายต้องให้ฉันช่วยด้วยเหรอ
I've got some library books that need to be returned. Too scared to go to my locker. Do I look like a librarian?
ฉันขอ งที่อยู่ในล็อก
No, listen.
เกอร์นะ
I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you $2.
ฉันจะจ่ายให้นายต้องปกป้องฉันนะ
$2? Are you crazy? Make it 5.
ต้อง5ดิ
$2? Great. $5.
5 bucks
Let's go, buddy.
5 บาทเฮ้ย5 เหรียญ แล้วฉันจะทำตามคำสั่งนายต้องปกป้องมันเนี่ย ไม่ให้เอกี้โดนแกล้ง นะครับ โอเคไป Algernon escort Eggy into the school ไปเอกี้ จะไม่มีใครทำนายได้หรอกถ้าฉันอยู่กับนายอ่ะ ฉันจะปกป้องนายสุดชีวิต เพื่อ5 เหรียญเฮ้ยอะไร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 ไอขาว ตลกอะเจออัปเปอร์คัตหน่อยเป็นไง โอ้โหพวกมาช่วยเจ๋งเจ๋งไปดิไปดิลุยลุยกระทืบมันเรม มัน มาดินี่ไง ต่อยต่อยต่อยนี่กระทืบนะ มาให้3อุ้ยอุ้ยโดนลุมโดนลุม นี่ไงนี่ปรับ หลับ มานี่ ไอไส้เปียก กระเพาะแมว ไอหนังแมว ไส้เลื่อน ไอพวกนี้เอ้ยตะกี้ ทิ่มด้วยนะแหม นี่ไงล่ะเจอซ้ายหลับเลยนะ เก็บบีมโคล่าด้วยเพิ่มชีวิต <laughs> มาแอลกี้ ฉันจะพานายไปที่ Bathroom นะฮะ ต้องพาแอลจี้ไปที่ bathroom นะซึ่งแอลจี้จะจ่ายเงินให้เรา5เหรียญเนี่ยถ้าเราพาเขาไปถึงแล้ว โอเคไปแอลจี้ อยู่กับฉันไม่ต้องกลัว ฉันจะปกป้องนายอย่างสุดชีวิตเอาอยู่ข้างบนนะ โอเคแอลจี้อยู่ข้างบน จะไม่มีใครทำร้ายนายได้หรอก นี่คือภารกิจอย่างหนึ่งอันนี้ทำเพื่อเงินเนี่ยโอเคมาชั้นบนแล้ว มีคุณครูอยู่ด้วยข้างในเนี่ยไม่ต้องกลัว นะ5เหรียญเป็นของฉัน แสบๆ5เหรียญก็เหรียญละตอนนี้เหรียญละประมาณ ไม่รู้เหมือนกัน 30 บาทมั้ง นี่ถึงแล้วไอ้กี้ ไปขี้เหรอโอเค Keep the bathroom clear โอเคทำให้ bathroom ว่างนะฮะ เฮ้ยอะไรอะไร จะมาทำ LG อะไรลูกมาดิให้2มาเลย นี่ผัก ต่อยมัน อะไรว่ายน้ำเหรอไปที่ยิมนู่นจะว่ายน้ำเป็นนักกีฬาอยากว่ายน้ำนี่จะถีบไม่ได้หรอกไม่ต้องโดนแกล้งต้องโดนยิงหัว จำไว้อย่ามาเล่นกับพี่จิมมี่นะ ไป ทืบแม่ไม่ให้ไปหรอก อย่าคิดว่าจะรอดผลเข้าใจไหมมาแกล้งคนไม่มีทางสู้ได้ยังไง หลับได้ยังหลับไปอย่าหมอบขึ้นมาอย่าหมอบโหดเว้ยโหดโหด เข้าใจไหม อย่างี้กระทืบกระทืบหัวเตะหัว เตะหัว ทำไมมึงโหดจังวะ ล้างหน้าไหนลองล้างบ้างดิเป็นไงวะ เปิดน้ำเฉยๆแล้วมึงไม่ทำอะไรหรอกปิดน้ำดิประหยัดน้ำ ไปไอ้จี้ พาไปไหนอีกเนี่ย โอ้ไอ้จี้ยังไม่จบอีกเหรอ พาไอ้จี้ไปที่ล็อกเกอร์ใช่ไหม โอเคพาไอจี้มาที่นี่นะฮะ โอเคถึงแล้วไอจี้ ถึงล็อกเกอร์ของนายใช่ไหม แจ่มนะฮะ ขอบคุณจิมมี่นี่ ขอบคุณที่ใช้บริการนะ Bully Respect -10 แต่ Nerd บวก5 Bully Respect ก็คือความน่าเชื่อถือทางการนักเลงเนี่ยเรียกเป็นภาษาทางการ <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้ใช้บริการใหม่เป็นขวัญใจเด็กเนิร์ดเนี่ยเมื่อกี้ nerd respect บวก5ขวัญใจเด็กพวกเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ bully respect นี่-10เนี่ย ไม่ใช่ขวัญใจนักเลง ตอนนี้กูขวัญใจนักเรียนเพราะกูเป็นนักเรียนไง มาเรียนมาโรงเรียนก็ต้องมาเรียนดิ ฮะ ไอ้เหี้ยนี่ไปแล้ว มึงตัวตายตัวแทนมีตัวตายตัวแทนมันเป็นอะไรมันต้องอุ้ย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 จานขอโทษอุ้ยโดนจับอุ้ย อะไรวะโดนจับมาที่ห้องเลยปัดโถ นอนก็ได้นะตอนนี้ทุ่ม จะ2 ทุ่มแล้วน่านอนเร็วนะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนกัน คืนที่2ผ่านไป นะตื่นเช้ามา มันหยุดวันไหนวะเนี่ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ยวันศุกร์ปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปเรียนกันนะอ้าว Sometimes people will want you to run an early errand for them. They will have a blue arrow. อ่าฮะต้องการให้ เดินไปเป็นเพื่อนหรืออะไรยังไง ฮะพี่
So, I'm gonna need your help.
อ๋อเหมือนเป็น quest ย่อยนะเนี่ยให้เราเอาของไปส่งอะไรอย่างงี้ Take Peter package to Beatrice
Nothing better to do.
มีอะไรให้ช่วยอ่ะ เนี่ยนายเอาของไปส่งให้ฉันหน่อยนะ พีเขาจะกล่าวมานะ โอเค ส่งให้ใครไม่รู้นี่กูเป็นนักเรียนหรือกูเป็น คนรับจ้างเนี่ยเฮ้ยเริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้ว น่าจะเป็นคนรับจ้างมากกว่านะเดี๋ยวมันจะสายด้วยเนี่ย อ๋อ Girl หอพักหญิงนี่ส่งของให้ผู้หญิงไอ้นี่มันร้ายเว้ย แหมชอบเปล่าเนี่ยเราทำเอง <laughs> บอมตัว เอาเงินมาดีอู้เดินแป๊บเดียวได้5 เหรียญนะไม่ต้องต่อยใครด้วยนะดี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 ใช้บริการใหม่นะ ทีนี้ก็มี quest เพิ่มเยอะขึ้นนะ โอเคแต่ตอนนี้เราต้องบริหารเวลานั่นก็คือเราจะต้องไปเรียน นะ เนี่ยไอพี่มืดแห่งอัฟกัน ทำตั้งนั่นนั่นไอเด็กน้อยคนนี้ อ้าวเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรเอาเปล่าเอาเปล่าฮะเอาเปล่า เอาเปล่าเฮ้ยนี่หนังสือตกเลยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาหรือเปล่า เอาบอกเอาบอก อุ้ยอุ้ยมันต่อยอาจารย์มันต่อยผมอะ อาจารย์มันต่อยผมนี่มันต่อยผม มันต่อยผมอาจารย์ <laughs> 9 โมงนะเริ่มเรียนโอเคว่างอะไรมีสไลด์ด้วย เยี่ยมอะไรอะไรอะไรมีอะไร <laughs> เวอร์เหรอโรงเรียนนี้ ปึ้ง9 โมงแล้วได้เวลาเรียน ไปเรียนที่ไหนเนี่ย ไหนอ่ะอ๋อเรียนข้างในนี้เนี่ยโอเคเราจะได้เรียนวิชาอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า Remember follow the radar on the radar on the radar on the กระดิ่ง radar เรียนชั้นบนห้องนี้นะวิชาอะไรเอ่ยไบโอวิชาเคมี นะ ไม่ต้องกูจะเรียน นี่ซัมฮงซัมฮิวอะไร ไบโอโลจีให้ทำอะไรครับเนี่ย โอเคสวัสดีจานวันนี้ทำอะไรอ่ะผ่าศพป่ะ ดูห้อง โห อุปกรณ์พร้อมเพรียงเนี่ย Complete the dissection as a part end move aim left right use hold use slow โอเค อุ้ยทำอะไรเนี่ย use pin pin อ๋อ จิ้ม โอ้นี่กบนะ อ๋อ เป็นกบ อ๋อ นี่เอาเข็มปักก่อนนะ เพื่อการเส้นกระตุกนะ use cal นี่กรีดท้องกรีดท้อง อาจจะเป็นฉากที่สยดสยองหน่อยนะ กรีดแล้ว เอากรีดในนี่อีกนะอ๋อ มีเวลาตั้ง3 นาทีไม่ต้องกลัว กรีดแล้วไงต่ออาจารย์ อ๋อกรีดข้างล่างนี่ด้วยนะกรีดตรงกลางกรีดข้างบนกรีดข้างล่าง ปึ๊บนะ use for cape for cape อันนี้หรือเปล่า แหวกออก อ้าวแหวกไงอ่ะ อ๋อ เปิดออกนะหี เห็นไส้ใน use pin ปักไว้ ใช้เข็มหมุดปัก ตอนนี้ก็เห็นกระเจียว <laughs> use magnify heart heart หัวใจนี่นะ ใช้ที่ตัด โอ้โห ตัดหัวใจ หัวใจกบ เอ้ย สยอง แต่ไม่เป็นไร เพื่อการศึกษานะ use forceps to remove heart อ๋อ นี่นะ เอาหัวใจออกมานะ เอาวาง use magnify stomach นั่นคือช่องท้องนั่นเอง อันนี้นะ แล้วก็กรีดมันออกมา นะ เพื่อการเรียนรู้นะ ขอโทษด้วยนะ เจ้ากบน้อย ที่เจ้าจะต้อง มา <laughs> เป็นสื่อการเรียนรู้ให้เราแบบนี้นะฮะ ก็ขอไว้อะไรแด่กบตัวนี้ด้วยนะครับ มันอาจจะเป็นพ่อตัวพ่อตัวแม่ตัวอะไร ของใครบางคนแล้วเราก็เอามาทำการกรีดนี้ก็ ต้องแสดงความเคารพนะ เป็นครูที่ดีของเรา เป็นครูที่ดีก็ขอบคุณมาก เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย biology เนี่ย ผ่านวิชาแรกมี 5 วิชา ทุกๆชั้นมี 5 วิชา แต่ที่ผมเกลียดเลยก็คืออังกฤษ Muscle Shirt Unlock ได้เสื้อนะ อะไรอ่ะ Escort Elgie back to พา Elgie ไปที่ <gasps> เอลจี้แกเหรอ ให้กี่บาทเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครแกล้งเอลจี้อ่ะ อะไรเฮ้ย มึงอะไร มึงออกไป ออกไป ออกไป เอลจี้ไปดิ เอลจี้ไป เอลจี้ลงมา เอามีปัญหาเหรอ อยากโดนกระทืบ มันไม่โดนกระทืบมันนอนไม่หลับใช่ไหมมันนอนไม่หลับเหรอ กินข้าวเที่ยงอ่ะ มันไม่มีข้าวเที่ยงกินหรือไง เอจี้มานี่ดิ มา ตามมา มึงนี่แม่งซิปมีปัญหาแล้วมันไม่รู้สักที ไอ้กี้มา ฉันจะพานายไปที่ห้องสมุดนะ back to the library library ก็คือห้องสมุด นะไอ้กี้มา จะไม่มีใครทำร้ายนายได้ ถ้าฉันอยู่ข้างนายแหมรู้สึกมีศัตรูเพิ่มขึ้น 100% ถ้าพาเอลกี้ถ้าอยู่ข้างๆไอเอลกี้เนี่ย escort เอลกี้ back to the library ดูอาจารย์แม่งยังเย็บศอกโรงเรียนนี่ไปแล้วมันใช้ศอกเรียนหนังสือกันหรือไง อย่าแกล้งนี่นี่นี่คนอ้วนอะไรวะวิ่งมามีปัญหาเหรอฮะไอ้กี้ต่อยมันนี่ต่อยมัน ไอ้กี้ต่อย มันดิ นี่หลับเอ้ยอาจารย์มาไอ้กี้ไอ้กี้วิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่ง อ้าว โอ้อะไรวะเฟล กูสาพามึงมาตั้งครึ่งทาง ไม่ได้อะไรเลย กี้ทำไม โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียนหนังสืออีกแล้วนะตอนนี้ก็ตอนบ่าย พาเอากี้มาเสียเวลาจริงในชั้นบนไปเรียนที่ชั้นบนวิชาอะไรกันเนี่ย มีวิชาอะไรอีกเราเรียนวิชาหลายวิชาแล้วนะ ตอนนี้วิชาอะไรน่าสนใจนะน่าสนใจในการเรียนเนี่ยวิชา Home Economic วิชา Music อ๋อเล่นดนตรีนะโอ้โห วิชานี้ก็ใช่ย่อยอาจารย์มีกีตาร์มาเดี๋ยวผมบรรเลงเองและทำให้ทุกคนครื้นเครง <laughs> อาจารย์เป็นผู้หญิงอะเนี่ย left right match prompt left shift อ๋อ information โอเค นี่เรากดเนี่ย left alternate กับ right alternate เนี่ยอ๋อนี่นี่ นี่ นี่ ปรับปรับ ปรับ ปรับ ปรับปรับปรับแหมอาจารย์สนุกเอง <laughs> perfect อาจารย์เห็นแววในตัวผมเปล่า เข้าจังหวะเขาไหมเนี่ย <laughs> ใช้ได้ ผมชอบวิชานี้วิชา favorite อีกวิชาหนึ่งนะอาจารย์ อาจารย์ช่วยไปพูดกับครูอังกฤษหน่อยผมไม่ชอบเลย อ้าวเวนหลุด เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ยผมเก่งดนตรีนะอาจารย์ เนี่ยพาผมไปแข่งโรงเรียนได้ทีมโรงเรียนได้นะ มันน่าจะมีแข่งทีมโรงเรียนนะ ปรับ ปรับ ปรับปรับปรับแม่ แม่ <laughs> ขออยู่สองอย่างเลย <laughs> วิชาแรก อ๋อก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะอาจารย์ก็ลองดูว่าพอจับจังหวะไปหรือเปล่าปิโปะโปะปิโปะมิ โม มิโมมินี่ไงปิดไงไม่ใช่มันกระตุกนะ <laughs> ไม่รู้งานเป็นอะไรเป็นไงอาจารย์ ผมเก่งที่สุดแล้วในชั้นเรียนเนี่ย <laughs> Pink keyboard shirt อ่ะเราได้เสื้อนะ ไอกี้แกเหรอโอเค มึงตามกูมาดีๆเดี๋ยวไอกี้ ตะกี้ก็มีปัญหาอีกแล้วเนี่ย เราต้องเดินนะอุ้ยไข่แม่งเล่นอีกโหยถ้าไม่ติดอาจารย์อยู่กูต่อยข้างทางไปแล้วนะเนี่ย ไม่หาเรื่อง เฮ้ยจานมาหาเรื่องผมอะ เนี่ยจานมาหาเรื่อง เฮ้ยไอ้กี้เห็นเปล่าฟ้องจานดิ ไปไอ้กี้ นายอยู่กับฉันและนายจะปลอดภัยที่สุด ไอ้นี่ลำบากเนาะเป็นคนที่ลำบากนะไปไหนมาไหนจะต้องจ่ายตังค์ให้คนอื่น แปลก <laughs> มีไหมในโรงเรียนที่อื่นมีอย่างงี้ไหม จะไปขี้อย่างเงี้ยแบบที่สุดแล้วเอ้ยนายขอจ้างหน่อย10 บาทพาฉันไปเข้าห้องน้ำ เผลอๆโดนต่อยกลางทางแม่งขี้กลางทางโดนตุยท้อง นะเราจะไม่หาเรื่องกับใครทั้งสิ้น แน่ๆเด็กพวกนี้ มีการต่อสู้ด้วยนะไม่ยอมแกล้งโดนแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวดีดีดี เดี๋ยวจะเปิดสอนกังฟูให้ เดี๋ยวเปิดหมัดยงชุนยิบมัน เอาไปเรียนกันเลย อะไรอะ มานี่ดิ
Wanna be friends?
Wanna be friend ก็ขึ้นมา ไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงหรอก ไอ้พวกอ่อนแอ ได้15 เหรียญ สุดยอดเลยนะแหม ค่าบริการเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคเราจะไปทำ quest ต่อไปกันเลยดีกว่านะ ทำ quest ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่า quest ตรงนี้มาก่อนนะเท่าที่จำได้ quest ตรงนี้มาก่อนก็ทำ quest ตรงนี้ ไปนะครับ Boys Dorm Defense Bucky ป้องกัน Bucky นะ จะเป็นยังไงจะสนุกจะมันขนาดไหน
Sorry. Sorry about that.
Out!
ไอ้แกรี่ก็แกล้งพีนะ
I'm trying to watch this.
Ah, swim team. Intellectual stuff.
ดูรายการ
So, tell me,
ดูทีวี
do you like watching the girls in their swimming costumes? Does that fuel your filthy little fantasy?
Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
ไอ้นี่ก็
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
I'm just toughening him up.
Ow! Ow.
Turning him into a man or a woman or <laughs> something.
ไอ้นี่มีแผน ชั่วร้ายตลอด
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science project.
อีกแล้วเหรอ่ะ ไอ้กี้
He hasn't come back yet.
นี่มึงเดินมาได้ไงเนี่ยมึงไม่โดนกระทืบเหรอ
Please?
Why don't you go yourself?
ทำไมนายไม่ไปด้วยตัวเองอ่ะ เช่นมีการบ้านอ่ะ
Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him.
ฉันกลัว ก็ว่าไปนะ
Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
นี่เป็นโอกาสที่ดีนะแกรีมก็พูดว่าอะไรสักอย่าง
Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
นะ
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques.
อืม อืม อืม
Soon, this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
อ่ะฮะ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
Get off!
Sorry.
นะ
Stop.
Sorry.
<laughs> ไอ้แกรี่นี่มันชอบแกล้งเพื่อนจริงๆนะ Find Bucky and help him out ไปหาบักกี้นะและช่วยเขาออกมานะ ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าบักกี้อยู่ไหนอะวิ่งไปเลยฮะโอ้ถ้ามีจักรยานนี่จะดีกว่านี้นะปั่นจักรยานในโรงเรียนได้ไหมเนี่ยไม่มีใครปั่นนะไม่เคยเห็นใครปั่น ทำไมอ่ะไม่ให้จักรยานมาที่นี่อ่ะ บักกี้ตายแล้วนะโอ้ต้องรีบไปช่วย โอ้โหเลือดเหลืองแล้วเนี่ยหน้าซีดแล้วมั้งเนี่ยโดนกระทืบ บักกี้ฉันมาแล้วเพื่อน บักกี้ใครกูยังไม่รู้เลย แต่กูต้องไปช่วยมัน มาแล้วบักกี้ มาแล้วบักกี้ ถือ ดาบเบสไม้เบสบอลเหรอนี่ไม้เบสบอลเหรอ ออกไปนี่ มาเจอหน่อย เจอกันหน่อยทุบหัวทุบนี่ อย่าแกล้งอย่าแกล้งเพื่อน ทำไมต้องแกล้งด้วย ตบจนไม้เบสบอลพังอะไม้เบสบอลของผมมันเนี่ย ทำไมมันพังง่ายยังวะ ไปบักกี้ Help Bucky get into the garbage นะฮะ ไปที่โรงรถหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โหแม่งฟาด หัวยุบเลยหัวแตกเลย นี่แย่งไม้มาจากมันนะฟาดฟาดฟาดเอาไปคนละที อย่าแย่งไม้กู ไม้มึงเหรอไม้มึงก็เอาไปดินี่เอาไปในรูปแบบเนี้ยฟาดแบบ พังโอ้โหแม่งเป็นชุดมาเป็นชุดเดี๋ยวต่อยให้ไอ้นี่ล้มก่อนนะแล้วก็จัดการเก็บไอ้นี่โอ้โห ง้างง้างนานไปไหม จะแทงเข่าซะหน่อยไปบักกี้เข้ามาเพื่อน เรียบร้อยนะฮะ บักกี้มาเอาอะไรอ่ะ Help Bucky escape the auto shop area โอเคบักกี้ตามมา ไอ้พวกเนี้ย ไม่ได้คือของฉันหรอกมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอมึงเอาไม้มาเอาไม้มาให้กูไอพี่มืดแห่งอัฟกานเจ็บไหมเจ็บไหมนี่ดูท่าฟาดนี่เจ็บไหมเจ็บไหมน่ารักไหมล่ะ เจ็บน่ารักไหม มึงนี่แม่ง เดี๋ยวขอจำนะขอแทงเข่านะ นี่ ถ้าแทงเข่าเนี่ยเรียนมา ไม่ได้ใช้เลยกู <laughs> ไปบักกี้ ไปเพื่อน เปิด ทำไมเปิดไม่ออก อุ้ย ลุงมาแล้วลุงพันลง
To know there's a violent, crazy old man on campus.
<laughs> เฮ้ยสเก็ตบอร์ด เจ๋ง เนี่ย bully respect -5คือ bully respect ก็คือลบค่าความไม่ดีออกไป nerd respect ก็คือเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยไง Place and together อ๋อวู้สเก็ตบอร์ดวู้ ไง เจ๋มไหม ไรนะ โอเค เน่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 วิ่งเร็วขึ้นแล้วนะไม่ต้องวิ่งไง มาหมุนเล่นท่านี่ไงน้องสาวพี่มีสเก็ตบอร์ดคนเดียวในโรงเรียนนะนี่หมุนสักพักเดี๋ยวมีคางแตก เนี่ย นี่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  ยกฟูนี่ตาต่อยใหม่ไปแล้วไม่สนใจแล้วเอาออกไงวะเนี่ย อ๋อนี่เอาอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะโอเค ไป ทุ่มหนึ่งแล้ว วันนี้เหนื่อยมากเลยนะ อะไรอะไรอ้าวมึงยังตามเข้ามาอีกเหรอ ตามเข้ามาอยากมีปัญหาเอ้ยอะไรระเบิด นี่ไงขอแทงเข่าหน่อย โอ้แม่งตายแก อะไรวะเนี่ยใครทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้มีกินน้ำด้วยเนี่ยโอเคน้ำสะอาดที่สุดในโรงเรียนแล้วเนี่ย โอเคครับวันนี้โจ๊กฮิปขอลาไปก่อนใน Bully part ที่4นะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะ ได้15เหรียญเย้ที่นี่เกิดไฟไหม้ขึ้นแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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  ที่นี่เกิดไฟไหม้อาจารย์ที่นี่เกิดไฟไหม้ใครไม่รู้กดกิ่งเลย ไปแล้วไปดีกว่าทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งออกแล้วอ้วน